โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันเลยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม TAMMER นะครับคือวันนี้นะฮะเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยใจมากๆนะฮะ คือวันนี้เนี่ยผมจะไปตัดผมครับคุณผู้ชม ผมไว้มาปีกว่านะฮะประมาณเกือบสองปีแล้วเอ้ยไม่ดิอีกครึ่งปีถึงจะครบสองปีนะครับคือปีกว่าเนี่ยโอ้โหแค่ปีเดียวนะยาวเท่าบ่านี่คือถ้าผมไม่ตัดปลายนะบอกเลยว่ายาวเท่าอกนะฮะ คือวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมต้องไปตัดแล้วคือผมได้โหวตลง ไอ จี ไปนะครับว่าผมจะตัดผมดีไหมนะฮะก็มีคนโหวตมาให้ตัดนะฮะที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าผมโทรมนะฮะมีแต่คนบอกว่าเอ้ยแต้มมึงตัดผมมั่งดิมึงโทรมแล้วนะฮะเออแต่คือ ตอนผมไว้ผมยาวเนี่ยผมบอกว่าปีนี้ผมดีอย่างหนึ่งก็คือผม ผมมีแฟนคนหนึ่งนะฮะคือเธอเธอบอกว่าเธอชอบคนผมยาวแล้วก็แล้วก็ชอบคนที่แบบดูโทรมๆนะฮะคือ คือผมตอนนั้นผมก็ไว้ผมยาวอยู่แล้วล่ะเออก็แต่ตอนนี้ผมเลิกกับเธอไปประมาณเกือบจะสองเดือนแล้วนะครับแต่คือที่ผมจะไปตัดผมเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมเลิกกับแฟนแล้วตัดประชดนะฮะคือผมนอนแล้วผมมันทับผมนะฮะผมต้องสระผมเยอะๆผมต้องคอยมัดผมนะครับคอยมัดคอยรวบนะครับผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะครับผมผมก็เลยอยากกลับมาไว้ผมสั้นนะฮะที่ถ่ายคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าผมจะเอาเก็บไว้ดูนะครับผมว่าเออครั้งหนึ่งเอ้ยรถมา ผมจะได้เก็บไว้ดูในช่อง YouTube ผมนะครับผมว่าเออครั้งหนึ่งมึงไว้ผมยาวนะแต้มและครั้งหนึ่งที่มึงไว้ผมยาวเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยมามาบอกมึงว่าชอบมารักมาได้ได้เป็นแฟนนะครับก็อยากเก็บไว้ดูเป็นความทรงจำเนาะ คือคือเธอบอกเธอชอบคนผมยาวชอบคนโทรมๆครับผมผมก็แต่ตอนนี้เลิกไปแล้วล่ะก็คือแต่แต่ที่ตัดไม่ได้ตัดเพราะว่าเลิกกับเธอนะครับผมคือที่ผมบอกที่ผมพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าผมอยากเก็บคลิปนี้ไว้ให้ตัวเองในอนาคตดูใน YouTube ด้วยนะก็อยากพูดอะไรที่แบบเป็นความทรงจำใส่เก็บไว้นะฮะไปเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปตัดผมดีกว่าเออสำหรับใครที่อยากไว้ผมยาวนะครับผมก็ไว้ได้นะฮะผมใช้ซันซิลสีเขียวนะครับผมมันจะทำให้ผมยาวไวนะฮะใช้ซันซิลสีเขียวทั้งครีมนวดทั้งทั้งแบบสระนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมไว้มาตอนเดือนเจ็ดนะฮะเดือนเจ็ดปีก่อนสองพันยี่สิบนะฮะแล้วก็ปลายปีเนี่ยผมผมมันแค่นี้เลยเว้ยคือคือยาวมากอะคือยาวเท่านี้เลยฮะคือยาวมากยาวไวมาก แล้วตอนนี้ก็เดือนเก้า สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วแค่เท่านี้เพราะว่าผมตัดบ่อยไงถ้าผมไม่ตัดบ่อยนี่จริงๆเท่าอกไปแล้วนะฮะ คือมันดูโทรมครับเอาเป็นว่า <laughs> ขอคนละหนึ่งไลค์ได้หรือเปล่าฮะผมรู้สึกเสียดายนะครับผมก็เลยโหวตใน ไอ จี ไปว่าใครอยากให้ตัดหรือไม่อยากให้ตัดนะแต่ว่าคงต้องไปตัดแล้วล่ะเพราะมีคนโหวตให้ตัดนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตัดกันเลยดีกว่านะฮะมาดูกันว่าตัดแล้วเราจะเป็นยังไงนะครับผมลาก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวขอเก็บไว้ดูหน่อย ขอแบบเก็บไปดูหน่อยว่าเออว่าไว้ผมยาวแล้วแบบมันยังไงอะเออจะได้แบบเอาไว้ดูอ่ะอันนี้ด้านหน้าด้านหลังนะฮะอุ้ยไม่มีไฟนี่อ่ะด้านล่างด้านหลังด้านข้างนะฮะอ่ะอ่ะเก็บไว้ตัวเองดูนะครับเออเพื่อในอนาคตตัวเองย้อนมาดูนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปตัดกันเลยดีกว่าของคนละหนึ่งไลค์นะครับกับความใจกล้าของผมด้วยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านตัดผมแล้วนะครับผมอยู่ชัยนาทนะครับไปเดี๋ยวเราลงไปตัดกันเลยดีกว่าฮะทุกคน โอ้ my god เดี๋ยวเราตัดเสร็จมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงฮะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ตัดผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่มันจะฟูๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องไปสระก่อนนะฮะต้องไปสระผมก่อนผมก็เลยเอาแบบสั้นๆเลย <laughs> ก็เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปสระก่อนนะฮะก็ทำตัวไม่ถูกนะครับก็คือแบบนานนะที่ไม่ได้เป็นอย่างนี้แล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปเจอกันฮะ โอเคครับคุณผู้ชมคือไปตัดมาแล้วคือจริงๆก็ผ่านมาหนึ่งวันแล้วล่ะคือผมรู้สึกว่าเออมันมันก็ดีนะตอนแรกๆอ่ะตอนแรกๆผมปัดอย่างเงี้ยมันก็ดีแต่ผมว่าช่างเขาเอาข้างบนไว้ไว้หนาเกินนะครับผมผมก็เลยแบบว่าจะไปตัด skinhead นะครับผมเออตัด skinhead อีกอ้าวกูตัดตรงนี้ไม่ให้ดูแล้วอ่ะตัด skinhead ไปด้วยเออเดี๋ยวไปตัด skinhead ด้วยจริงๆตาผมเนี่ยเป็นช่างตัดผมนะฮะแต่ว่าเมื่อวานผมไปตัดที่ร้านในตัวเมืองนะครับแต่จริงๆแล้วตาผมมาเป็นช่างตัดผมเดี๋ยวจะไปให้ตาตัดนะฮะคือนึกได้ก็อยากตัดเลยคือเมื่อวานไว้ผมยาวใช่ปะกินเอ้ยผมเดินไปเดินมากินข้าวอยู่ๆผมก็เอ้ยตัดผมดีกว่าวะก็บอกแม่แล้วก็ไปตัดสั้นเลยแล้วคือวันนี้ผมรู้สึกอยากจะตัด skinhead อีกเดี๋ยวพอตัด skinhead มันก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไว้ผมยาวอีกนะฮะทีนี้ผมจะไว้ยาวให้มันเท่ากันเลยนะครับผมคือที่ผมไว้ผมยาวอะตรงนี้มันยาวลงมาใช่ไหมแต่ตรงนี้มันสั้นนะครับผมคราวนี้เนี่ยถ้าผมตัด skinhead ไปแล้วใช่ปะแล้วผมจะไว้ยาวก็คือให้มันยาวลงมาเท่ากันให้หมดเลยโอเคครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยกูไปตัด skinhead ด้วยดิครับ <laughs> อันนี้เอากล้องโทรศัพท์นะกล้องไอ้นี้แบตหมดเลยขี้เกียจเอาละครับคุณผู้ชมฮะสรุปคือไอ้โลนนะฮะโอ้โห <laughs> คือไปตัดให้ตาตัดมาให้นะตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับทุกคนโอ้ไม่รู้จะมองตรงจอหรือจะมองตรงกล้องไม่ถนัดกล้องมือถือนะครับทุกคน เออเอาเป็นว่าฝากกดไลค์ subscribe นะครับคลิปนี้คือตั้งใจจะมาแค่ตัดสั้นนะแม่งได้ทั้งผมยาวผมสั้นธรรมดาแล้วก็โล้นไปเลยฮะ หาก <laughs> ใครชอบฝากกดไลค์ subscribe นะครับผม <laughs>